ทางด้านเดนิส มูริลโล่ค่ะ กดประตูตีเสมอช่วงทดเวลาบาดเจ็บ พาทีมเปิดบ้านเอาชนะตีเสมอราชันโคขาวไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งค่ะ ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวา สองพันห้าร้อยห้าสิบ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็ได้มีการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก หนึ่ง เกมที่ สาม ของฤดูกาลแล้วเปิดบ้านพบกันระหว่างทีมนครราชสีมา มาสด้า เอฟซี อยู่ในอันดับที่ สาม ของตารางค่ะ ลงสนามในชุดสีส้ม ต้อนรับการมาเยือนทีมอันดับที่ เก้า ของตารางอย่างทีมลำพูน วอริเออร์ ลงสนามในชุดสีดำ ท่ามกลางแฟนบอลที่เข้าร่วมชมการแข่งขันกว่า หนึ่งหมื่น คน โดยเริ่มการแข่งขันครึ่งแรกทั้งสองทีมเปิดเกมบุกเข้าใส่กันอย่างสุดมันนะคะ จนเกมดำเนินมาถึงในนาทีที่ สี่สิบเอ็ด ทีมเยือนเป็นฝ่ายได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่บอลทางด้านซ้าย วิทยามูลวงโยนบอลเข้าไปเขตโทษ แล้วก็เจฟเฟอร์สันเอสซิสโหม่งบอลตั้งมาให้กับอัครพงษ์พุ่มวิเศษ ก่อนที่จะส่งบอลคืนให้กับริคาโดโลเปสยิงเข้าประตูไป ทีมเยือนขึ้นนำไปก่อน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งค่ะ พร้อมกับจบการแข่งขันในครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ เข้าสู่ครึ่งหลังทางสวัสดิ์แคทก็พยายามเปิดเกมบุกเข้าใส่อย่างหนักหวังจะตามตีเสมอให้ได้ จนเกมดำเนินเข้าไปสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ สวัสดิ์แคทตามตีเสมอได้สำเร็จนะคะ จากจังหวะที่เดวิสันเฟอร์นันเดสเปิดบอลให้กับเดนิสมูริโลยิงประตูเข้าไปทำให้เกมกลับมาเสมอกันอยู่ที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งแล้วก็จบเกมค่ะ ทางด้านสวัสดิ์แคทเปิดบ้านเสมอกับราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์ไปแบบสุดมันด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ก็แบ่งกันไปทีมละหนึ่งแต้ม นครราชสีมามาสด้า เอฟซี รั้งอยู่ในอันดับที่ สาม ของตารางมี เจ็ด แต้มจากการลงสนาม สาม นัด ส่วนทางด้าน ราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์รั้งอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ของตารางมี สี่ แต้มจากการลงสนาม สาม เกมเท่ากันค่ะ
ครับก็รู้อยู่แล้วครับว่าการมาเยือนโคราชครับว่ายากแค่ไหนครับเพราะว่าโคราชครับในบ้านแข็งแกร่งอยู่แล้วครับแล้วก็สองแมตช์ล่าสุดครับของโคราชครับก็ทำผลงานได้ดีครับเราก็รู้อยู่แล้วครับวันนี้ครับเรามาเยือนโคราชมันยากอยู่แล้วครับก็แต่กาม่าครับเขาก็วางแผนครับซ้อมลูกทีมครับเพราะรู้อยู่แล้วครับว่าสไตล์ของโคราชจะเล่นเล่นยังไงครับเพราะว่าโคราชเขารอโต้กลับแล้วตัวรุกของโคราชครับอันตรายน่ากลัวทุกคนครับกาม่าก็เตรียมแผนครับเตรียมทีมเพื่อไม่ให้โดนโต้กลับแต่พอเริ่มเกมครับในจังหวะครับก็มีที่ลำพูนครับโดนทางโคราชโต้กลับครับโดนโต้กลับมามี สามสี่ จังหวะแต่ก็ยังไม่ไม่เป็นประตูครับแต่ว่ากาม่าก็มองว่าเกมส่วนใหญ่ครับทั้งครึ่งแรกครึ่งหลังครับลำพูนก็เป็นการครองบอลครับอ่าลำพูนก็เป็นการ control เกมได้ครับครองเกมได้ในวันนี้ครับแล้วก็มีโอกาสเยอะมากครับแต่ว่าสามารถเปลี่ยนประตูได้แค่หนึ่งประตูซึ่งมีโอกาส สามถึงสี่ ครั้งนะครับแต่ว่าได้แค่ลูกเดียวแล้วพอครึ่งหลังครับ โคราชก็เปิดเกมมากขึ้นครับใส่ตัวผู้เล่นมาในกรอบครับใช้ long ball crossing ครับกามาก็แก้เกมเลยใส่ตัวผู้เล่นลงไปในกรอบครับอ่าลอง <coughs> แก้เกมรับครับแต่ว่าสุดท้ายครับก็พลาดครั้งเดียวครับก็โดนลงโทษครับก็ไม่มีข้ออ้างครับก็นี่คือฟุตบอลครับ ครับแน่นอนครับยอมรับว่าเสียใจมากครับกับการที่พลาดสามแต้มในวันนี้ครับแต่ว่าเราจะไปโทษนักเตะไม่ได้ครับเพราะว่ากามาก็มองว่าลูกทีมวันนี้ครับทำเต็มที่แล้วครับแล้วก็โคราชก็ทำเต็มที่เหมือนกันครับนี่ก็คือฟุตบอลครับมันเกมมันจบแล้วครับก็ยอมรับว่าเสียใจแต่ก็มันก็จบไปแล้วครับ ก็มองเป็นเรื่องปกติครับทุกคนก็ทั้งสองทีมครับต่างคนต่างทุ่มเทครับทั้งสองทีมก็มี passion ครับต้องการให้ทีมตัวเองได้ดีครับก็อาจจะเป็นมีการกระทบกระทั่งครับนอกสนามครับแต่กาม่ามองว่าในสนามมันจบแล้วตอนนี้เขาจบครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแฟนบอลลำพูนครับพวกคุณพิเศษเสมอครับไม่ว่าจะเหย้าหรือเยือนนะครับพวกคุณตามไป support ตลอดครับโดยเฉพาะแมตช์เยือนพวกคุณก็ยังตามมาครับมันสิ่งสำคัญกับทีมฟุตบอลมากครับที่ได้รับแรง support แรงกำลังใจจากพวกคุณครับเราก็จะตั้งใจทำผลงานในสนามที่ดีครับแล้วก็แมตช์หน้าครับในบ้านครับก็หวังว่าพวกคุณจะตามมาเชียร์เพราะว่าเราก็ต้องการพวกคุณเพื่อเน้นผลลัพธ์ในบ้านนะครับ
ถ้าก่อนแข่งนะครับถ้าก่อนแข่งนะครับแล้วมีคนบอกว่าเกมนี้เราจะได้หนึ่งแต้มนะครับผมคงคงไม่พอใจนะครับเพราะว่าเราเล่นในบ้านเราคาดหวังสามแต้มนะครับแต่ว่าพอหลังแข่งนะครับเราได้แต้มหนึ่งนะครับด้วยรูปเกมแบบนี้ด้วยการโดนยิงนำก่อนแล้วมาตีเสมอจนนาทีสุดท้ายผมผมพอใจมากนะพอใจพอใจอะไรนะพอใจจากที่นะครับเราพยายามปลูกฝังเด็กตลอดว่าเราต้องสู้จนวินาทีสุดท้ายนะครับแล้วก็ทุกคนนะครับไม่ว่าใครจะเจ็บใครจะแบนใครที่ลงไปแทนก็สามารถที่จะทดแทนได้อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ทุกคนแสดงให้เห็นวันนี้อย่างโต้อย่างนีโน่นะครับที่เขาได้ลงเป็นเกมแรกนะครับโดยเขาเล่นครบเก้าสิบนาทีอ่ะผมว่าอันนี้ต้องชื่นชมนะครับก็เราเป็นทีมสปิริตที่ดีจริงๆเพราะว่าบอลลีกมันเป็นระยะยาวนะครับเขาลงไปแล้วเขาสู้จนนาทีสุดท้ายจะเห็นได้ว่าช่วงต่อเวลาแล้วอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ยังสร้างโอกาสนะครับสร้างโอกาสในการที่จะบุกต่อนะครับลำพูนเป็นทีมที่ดีมากนะครับแล้วก็กาม่าเขาเป็นโค้ชที่ดีเขามีตัวผู้เล่นต่างชาติที่ดีมากๆนะครับเพียงแต่ว่าเราได้แต้มจากเขานะครับในบ้านก็ไม่ได้เสียหายนะครับจาก วินาทีสุดท้ายนะครับที่ที่เด็กได้แสดงออกนะครับก็หลังจากนี้มันก็มีเกมกลางสัปดาห์ด้วยนะครับแล้วเราจะเป็น มีเกมเยือนสองเกมติดนะครับในการไปเยือนอุทัยแล้วก็ไปเยือนระยองนะครับเป็นสองเกมที่ยากแต่เราก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะครับผมว่าพักครึ่งเราก็เราก็เปลี่ยนเกมของเราด้วยนะครับแก้เกมของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นบุ๊กลงไปแล้วเขาไป เขาเรียกว่าไป ไปช่วยตรงกลางนะครับในการที่จะเก็บบอลสองหรือการออกบอลเลยก็ก็ทีมก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็ เรื่องของตัวผู้เล่นที่ลงไปแต่ละคนที่เราเปลี่ยนเปลี่ยนลงไปนะครับเขาก็พยายามที่จะสู้จนนาทีสุดท้ายจะเห็นได้ว่าเราต้องการประตูจริงแม้กระทั่งเราเอานิกออกแล้วเอาลีซึ่งเป็นเซนเตอร์แบ็กแต่ว่าไปเล่นกองหน้าก็จะเห็นได้ว่าเราก็ทุ่มหมดหน้าตักนะครับก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นเกมเกมหนึ่งที่ที่ผมอยากให้เด็กเก็บความรู้สึกนี้ไว้นะครับว่าเราจะไม่ยอมแพ้จนนาทีสุดท้ายนะครับก็เป็นหนึ่งแต้มนะครับที่ที่ที่เราได้มาแต่ว่าสิ่งที่เราได้มาก็คือว่านะครับมากกว่าหนึ่งแต้มก็คือเรื่องของใจหัวจิตหัวใจของเด็กนะครับที่จะสู้เพื่อแฟนบอลจริงๆแล้วก็ที่จะรักษาเขาเรียกว่าสถิติในการไม่แพ้ใครในบ้านต่อไปนะครับ
สำหรับโปรแกรมต่อไปของฟุตบอลไทยลีก หนึ่ง เกมที่ สี่ ของฤดูกาลค่ะ ทีมนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี จะเดินทางออกไปเยือนทีมอันดับที่ สิบห้า ของตารางนะคะ อย่างทีมอุทัยธานี เอฟ ซี ในวันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ ที่สนามสนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานี เริ่มทำการแข่งขันกันในเวลา สิบแปด นาฬิกาค่ะ